สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีมีน ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิด ท่านใดที่เกิดลัคนามีน สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านคะ ในช่วงที่ดาวพระเกตุย้าย ท่านจะมีข่าวดีด้านใดเข้ามาบ้าง มีนะคะ ข่าวดีมีมาแน่นอน แต่ว่าจะเป็นด้านใด และมีสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แต่จะเป็นอะไรบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ ดาวพระเกตุนะคะ จะย้ายในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ บวกลบแล้วก็กินระยะเวลาประมาณเกือบ สอง เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีมีน การเงินของท่านนั้น ถือว่าหายใจหายคอได้โล่งขึ้น รายจ่ายจะไม่หนักหน่วงเหมือนช่วงที่ผ่านมาค่ะ ที่ผ่านมานะคะ รายจ่ายของชาวราศีมีนนั้น เรียกได้ว่าเข้ามือซ้ายออกมือขวารายจ่าย จ่ายออกไม่ขาดกันเลยทีเดียว บางท่านหมุนเงินแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว แต่พอหลังจากวันที่ สี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไป โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ รายจ่ายของท่านนั้นถือว่าดีขึ้น รายจ่ายเป็นปกติที่ท่านต้องจ่ายเป็นประจำค่ะ ไม่ค่อยมีรายจ่ายแบบหนักๆเข้ามานะคะ มีหนึ่งสิ่งที่อยากจะขอเตือนชาวราศีมีนนิดนึง ช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลา เพราะช่วงนี้จะมีบางสิ่งบางอย่างมากระตุ้นอยากทำให้ท่านอยากมีอยากได้ อยากทำนั่น อยากทำนี่ อยากซื้อนั่น อยากซื้อนี่ อยากมีรายรับเพิ่มมากขึ้น อยากซื้ออะไรท่านจะซื้อ ถ้าท่านตามใจกิเลสตัณหาของตัวท่านเอง เรียกได้ว่าอยากได้อะไรก็ซื้อและบางครั้งซื้อมาแล้วท่านก็ต้องมานั่งเครียด มานั่งคิดทีหลังว่าซื้อมาทำไม เพราะตอนซื้อไม่คิด เชื่อโฆษณาหรือว่าโอ้โหราคานี้ถูกมากๆ ท่านต้องรีบซื้อเดี๋ยวหมด ช่วงนี้ท่านต้องพยายามหักห้ามใจนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ชอบช้อปปิ้งผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ งดบ้างช่วงนี้ พยายามอย่าไถโทรศัพท์บ่อย ไม่ต้องไปสนใจ โลกโซเชียลออนไลน์ที่ค้าขายมากนัก เพราะท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ท่านไม่สมควรจะเสีย เน้นว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินให้มากๆ และที่สำคัญบางท่านจะมีการนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอดนะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านศึกษาหาความรู้ให้ดีๆ อย่าใจร้อนอย่าโลภมาก รีบตัดสินใจลงทุนเด็ดขาด เพราะช่วงนี้ท่านกำลังทำอะไรอยู่ขอให้ท่านลงมือทำให้เต็มที่นะคะ ช่วงนี้หากท่านกำลังทำงานอะไรอยู่ ขอให้ท่านลงมือทำให้เต็มที่ แต่หากจะลงทุนอะไรก็ตาม คิดให้ละเอียดรอบคอบ แล้วค่อยลงทุน หากไม่มีความรู้ห้ามลงทุนเด็ดขาดนะคะ ช่วงนี้สิ่งที่ท่านทำสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จ ท่านจะต้องเอาชนะใจตนเองให้ได้ค่ะ อย่าถอดใจกับอะไรง่ายๆ เพราะว่าอะไรก็ตามที่เริ่มลงมือทำมักจะมีอุปสรรคเสมอ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นขอให้ท่านเร่งแก้ไขอย่าปล่อยผ่าน แล้วท่านจะทำสำเร็จอย่างแน่นอน หากท่านมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นก็ขอให้ท่านลงมือทำ ช่วงนี้เหมาะแก่การเริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆ เป็นช่วงที่ท่านจะมีโอกาสดีๆเข้ามา ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการทำงานหาเงินเพิ่ม ท่านใดที่ขยัน ไม่ชอบอยู่นิ่งๆ ไม่ชอบอยู่เฉยๆ ช่วงนี้ท่านจะสนุกกับการทำงานมากๆ จะมีอะไรแปลกใหม่ให้ท่านได้สัมผัส มีงานให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลา จนท่านแทบไม่มีเวลาส่วนตัวกันเลยทีเดียว อะไรที่ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีมีน หากท่านนั้นทำในสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองไม่ผิดศีลธรรมอันดี หากท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำ สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จ บางท่านสิ่งที่ท่านเริ่มต้นทำในช่วงนี้ จะทำให้ท่านเกิดความมั่นคงต่อไปในภายภาคหน้า มีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มขึ้นนะคะ ขอเพียงอย่างเดียวอย่าใจร้อนวู่วาม ให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลา จะทำอะไรก็ตามคิดให้ละเอียดรอบคอบ แล้วค่อยลงมือทำ ห้ามตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบโดยเด็ดขาด ห้ามทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดยเด็ดขาด ระวังความลับจะถูกเปิดเผย ระวังท่านจะเสียการเสียงานเสียโอกาสดีๆ สูญเสียทรัพย์สินเงินทอง เสียชื่อเสียง อย่าใจใหญ่อย่าโลภมาก อย่าใจนักเลงห้ามหลงผิดนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน หากท่านมีศีลธรรมประจำใจ กตัญญูต่อบิดามารดาและผู้มีพระคุณในช่วงที่ผ่านมา ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่ลำบาก ช่วงนี้ท่านจะมีสติมากขึ้นกับทุกๆเรื่องใจเย็นขึ้น ท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัย เรียกได้ว่ามีสติยับยั้ง ความคิดของตัวเองได้นั่นเองนะคะ แต่ให้ท่านระมัดระวังคำพูด ไม่ต้องพูดทุกเรื่องที่ท่านคิดก็ได้ และให้คิดก่อนพูดเสมอที่จะพูดออกไป ระวังปากจะพาซวย ช่วงนี้หากท่านพูดจาดีคนจะรักและเมตตา แต่หากพูดไม่ดีพูดไม่คิดความวุ่นวายจะเกิดขึ้นในทันที เรียกได้ว่า มีศัตรูโดยที่ไม่รู้ตัว เสียชื่อเสียงจากคำพูดด้วย ฉะนั้นขอให้ท่านมีสติควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ อย่าหัวร้อน ช่วงนี้คนรอบข้างมักจะทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจนะคะ ขอให้ท่านใจเย็นๆค่ะ และอย่าใจอ่อนขี้สงสาร ให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือ จะช่วยเหลือใครก็ตาม ขอให้ท่านช่วยด้วยเหตุด้วยผล อย่าช่วยทุกเรื่อง เดี๋ยวท่านจะเดือดร้อนซะเอง ระวังเอ็นดูเขา เอ็นเราขาด โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง ท่านจะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบก่อนจะช่วยเหลือใคร ห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใครโดยเด็ดขาด ช่วงนี้ท่านจะได้พบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ เดินทางไปนั่นมานี่บ่อยขึ้น ท่านจะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไป แต่ก็อยากจะขอเตือนอีกนิดนึง ช่วงนี้ท่านมีดวงโดนเอารัดเอาเปรียบ มีดวงถูกหลอกถูกโกง คนที่เข้ามาหาท่านในช่วงนี้ส่วนใหญ่ มักจะเข้ามาเพื่อหวังบางสิ่งบางอย่างจากตัวท่าน หวังผลประโยชน์จากตัวท่าน เขาจะอาศัยความใจดีขี้สงสารใจอ่อน จ้องหาผลประโยชน์จากตัวท่าน ฉะนั้นห้ามให้ใครกู้ยืมเงินโดยเด็ดขาด อย่าหลงเชื่อในสิ่งที่เขาพูด ช่วงนี้ท่านเดินทางบ่อยจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น ท่านจะมี connection เพิ่มขึ้น เป็นช่วงที่ท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่น หากไม่ใช่เรื่องการงานก็อาจจะเป็นเรื่องการเงินหรือเรื่องส่วนตัว ช่วงนี้คนจะนึกถึง คนจะเข้าหาเมื่อใดก็ตามที่เขาติดขัดมีปัญหา บุคคลเหล่านั้นมักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆ ฉะนั้นขอให้ท่านช่วยอย่างมีสตินะคะ ขอย้ำ ไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องช่วยทุกเรื่อง ฝึกปฏิเสธบ้างจะเกิดผลดีต่อตัวท่าน ท่านจะได้ไม่เดือดร้อน ไม่ต้องมานั่งเสียใจเพราะช่วยเหลือคนอื่น ข้อดีช่วงนี้ท่านปากมีเสน่ห์ มีโชค มีลาภจากการเจรจาต่อรองนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆ ที่ท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ท่านจะได้เจอกับคนที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้เจอ โดยภาพรวมดาวพระเกตุย้ายในครั้งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกมาท่านจะได้สัมผัสแน่นอนนะคะ ชาวราศีมีน แต่จะมากหรือน้อยมักจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่าน อยากจะขอเตือนท่านนิดนึงช่วงนี้ หากท่านใดที่จะร่วมหุ้น ลงทุนทำอะไรกับใครก็ตาม ขอให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบ อย่าตัดสินใจเร็วจนเกินไป อย่าเชื่อทุกสิ่งที่เขาพูด นอกนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง หากท่านมีสติกับทุกๆเรื่อง ท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงิน รวมไปถึงคนหลอกลวงด้วยนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่าน เฮงเฮงปังปัง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ